อบเลยกินกับไอ้หน่อยครับผมนี่ พี่น้องผมขอ
กรอบแท้บ่
กรอบแท้ มานะครับพี่น้องเดี๋ยวนะวิน
อย่าตัวเด้
บ่ตัวเลี้ยวเดี๋ยวนะวินมีดักเดี่ยมาให้อีก ใส่เบิดเลยใน
หยุบเหรอ
แมน
ยิบ เฮ้ยบ่แม่น หยิบนั่นแหละ ยุบ อืม ผักขาหอมดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี FC น้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมมื้อนี้นาวินกับเอ๋ยหน่อยนะครับมากินตำบักหุ่งหมูกรอบครับพี่น้องหมูกรอบๆเลยตำบักหุ่งมีดักแด้มีอิหยังก่อเธออีกแน่
ปลาหวานค่ะพี่น้องปลากรอบ
ปลาหวานแล้วก็ ปลากรอบแล้วผัก กะหล่ำเนาะ กะหล่ำแล้วก็ผักหยังอีกเธอ
ผักคะนะคะ พี่น้องค่ะนี่
ผักอะไรพูดเพราะ
ผักคะผักค่ะ
ไม่
<laughs>
ผักค่ะ
ชะอม <laughs>
เธออย่าไปเรียกอย่างนั้นสิเขาไม่เรียกเชอมเขาเรียกผักกระถินนี่เขาไปกินกับตำบักหุ่ง
อะไร ผักกระถินเหรอคะนี่
ใช่ผักกระถิน
พี่น้องผักกระถิน
ผักกระถิน อันนี้เขาเรียกหมักแปบ
อุ้ย
<laughs> เว้าเหรียญเป็นหมกหมกนะครับฮ่าฮ่าพี่น้อง มาครับพี่น้องนี่หมูกรอบๆเลยกินกับไอ้หน่อยครับผมนี่ พี่น้องผมขอ
กรอบแท้บ่
กรอบแท้ มานะครับพี่น้องเดี๋ยวนะวิน
อย่าตัวเด้
บ่ตัวเลี้ยวเดี๋ยวนะวินมีดักเดี่ยมาให้อีก ใส่เบิดเลยนี่
ว้าวทอดใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง
แมนครับ มาพี่น้องผักแก้วเฮากับหลายอย่างกินกันเลยนะครับไอ้หน่อยกินคำแรกนะครับเอาเลยเธอ
ดักแด้นัวๆนะค่ะพี่น้องจ๋า
มาครับพี่น้อง
สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นะคะพี่น้อง
แมนครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนะครับเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง เธอ
ค่ะ
ภาษาบ้านเจ้าเขาเอิ่นยุบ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 ก็คือหยิบนี่แปลว่าอะไรภาษาบ้านเจ้า
หยุบเหรอ
แมน
ยิบ เฮ้ยบ่แม่น หยิบนั่นแหละ ยุบ อืม ผักขาหอมดี ทอดไข่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บ ไข่ทอดไข่ พ่อจ๋ากะอยู่หน้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้นี่อัน งัวบ่ควายบ่เธอฮึห้องหยังฮึตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นี่พ่อจ๋าเอามานะ วัวเด้เนาะ
บัว
เอางัวเขาคอกพี่น้อง ได้ตัวใหม่มาอีกแล้ว งามงาม
หวานใหญ่
งัวใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋าห้องเพิ่นมากินหมูกรอบบ่มีแขว <laughs> เดี๋ยวดักแด้จงไว้ให้เพิ่นสิไปทอดให้เพิ่นกินอยู่เรือนอีกจ้ะพี่น้อง ทอดต่อให้เพิ่นกินอยู่เรือน
แม่นครับ
เพิ่นได้อัน งัวมาใหม่เพิ่นเฮอแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ ของงัวเขาคอก พ่อจ๋าเฮ็ดหยัง หือ หมูกรอบกรอบๆค่ะพี่น้อง หืม
กะหล่ำดอกแซ่บๆครับพี่น้อง
กรอบแท้ตัวนี้บ่สัวตัวนี้
หืม วิธีการฟังหมูกรอบ
อืม แซ่บ เอาไปผัดก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
ผัดเป็นหมูกรอบเนาะ
เอามากินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
ดักแด้นี่เข้ากันดีบ่
เข้าอยู่เด้อจ้ะ อืม
แย่งกันกิน
แซ่บ นี่จ้ะพี่น้องคำใหญ่ๆจ้ะ แซ่บๆ
ปาด แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ ลม คือฝนสิตกนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า
บ่คือละมาแท้
มาแล้ว <laughs>
มาแล้วพี่น้อง
ฝนตกแล้วพี่น้องจ๋า บรรยากาศเย็นๆ
แม่น ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนาะ
จ้ะ เกินว่ามันร้อนหลายอะ บรรยากาศมันร้อน ฝนเลยตก
กรมอุตุเพิ่นว่าฝนสิตกเด้เด้อ
อ้าวแห้งมาค่ะพี่น้อง มื้อใดก่อนที่เธอเห็นว่า37องศาน่ะ
มื้อวานเนี่ย เอาเธอ
จ้ะ
ชิ้นใหญ่ๆ
ชิ้นเก่ายังบ่หมดเลย ให้พ่อจ๋าหยำพ่อจ๋าสิหยำได้บ่น้อ บ่มีแข้ว แซ่บ
อื้อหือ
เฮารู้บ่ว่าเขาบ่เคยกินกับตำบักหุ่งจักเทื่อเลยเดะนี่เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็แซ่บพร้อม
ไม่ขมนะ
ไม่ขมค่ะ
แบบ
แซ่บ มีแต่เคยกินแต่ผัดน่ะ
สี่ คำใหญ่ๆเลยเด้
ตำบักหุ่งก็แซ่บ ตำน้อยโพดบ่
ตำหลายมันบ่แซ่บ ขอใส่ ทัพพีได้บ่ เพราะว่าหยิบยากหลาย
แซ่บ ป๊าดคือคำใหญ่แท้ หมูกรอบ
กินว่ามันสิบ่เผ็ดเนาะ เผ็ดเนาะ
จ้ะ มันคือผักคา
ต้อง ผักคานี่ต้องกินกับ
ทอดใส่ไข่
แจ่วกะปิ
อร่อย แซ่บคือกัน
ปาดไปกินตำบักหุ่งเบิด
อืม หมูกรอบก็แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ
แซ่บจนว่ากินกับคนที่เฮาฮัก
อืม
<laughs> ปาดพี่น้องผมเปื่อยบ่ได้แนมมึงเจ้าของ แซ่บแซ่บมื้อนี้เนาะ ครับผมพี่น้อง น้องนาวินครับเอื้อยหนุ่ยภัทรวดีมากินอ่างพี่อ่างน้องเนาะ กินเมนูนี่แซ่บแซ่บครับพี่น้องโอ้ผมเปื่อยตำบักหุ่งหมูกรอบ ใส่ปลาหวานใส่ดักแด้แหน่เผ็ดๆกับแกล้มผักกะหล่ำ
อืมลืมกินผักซี่
แซ่บ โอ้ยเบิ่งเพิ่นแซ่บพุ่นน่ะพี่น้อง
แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า
สาธุ ตำบักหุ่งกับบ่เผ็ดแห้งพอดีกินนะครับผม ครับ <laughs> โอ้ยพอแล้ว <laughs> เอาดิ พอว่าขอสิปิดคลิปได้บัดนี้ ครับผมพี่น้องสำหรับนาวินก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปน้องนาวินนะครับมาสร้างรอยยิ้ม
พอแล้ว เดี๋ยวจะไป
สร้างเสียงหัวเราะให้เอื้อยอ้ายทุกคนทุกคนนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกราบสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ